สวีดัสสวัสดีครับผม Good morning Good afternoon แล้วก็ Good evening จ้ามื้อนี้เด้อจ้ะก็มาหาพี่บัวเด้อจ้ะอืมเป็นไดล่ะ เป็นไดล่ะอืมอย่าเด้ออย่าเด้ออืมเสียงง้ากระทบเหล็กอืมดกเด็กดกเด็กเป็นจั่งใดแหน่บัวอาการมื้อนี้อ้ายข้อยก็ม่วนข้อยอะเนาะข้อยก็เฮ็ดหยังข้อยก็อยากเล่นข้อยก็นอนเล่นอืมบ่มีหยังหลาย นอนซื่อๆนี่ล่ะ มานอนเล่นกับข้อยบ่บ่นอน โอ๊ยอืมมานอนเล่นกับข้อยบ่บ่ข้อยบ่ง่วง เล่นคนเดียวไปโลดหือเสียงผู้ใดบ่รู้บัวอืมข้อยสูงบ่เพี้ยน่ะเบิ่งข้อยสิวัดความสูงของเสาให้เบิ่งข้อยก็สูงเดะล่ะเห็นแต่ดากน้อยน้อยอืมอุ๊ยเห็นบัวขี้ก็อย่าขี้ตามบัวเด้อจ้ะร้อยอืมตอนนี้ข้อยบ่อยากกินหยังแล้วข้อยสิเล่นอย่างเดียวอืมบักบัว โอ๊ยโยนมาฮอดเพี้ยเอ้าลูกๆเป็นจั่งใดแหน่หลงเอ้ยแม่แม่แม่ข้อยหิวนมแม่พี่บัวเฮ็ดพี่บัวโยนโยนหยวกกล้วยมาใส่ข้อยแหมข้อยย้านเบิดข้อยตกใจเบิดแหมแม่หลงอาการเป็นจั่งใดแหน่ตอนนี้หนูก็ดีขึ้นแล้วจ้ะนิดนึงจ้ะขาหนูก็เอ่อเริ่มลงลงพื้นได้แล้วค่ะขนขนหนูก็เริ่มขึ้นแล้วเด้อจ้ะอืม คนก็เริ่มออกแล้วจ้ะ แล้วก็เฮ็ดหยังเนี่ย หือ เฮ็ดหยัง ข้อยก็นอนเนาะ ข้อยก็ง่วง ข้อยก็หยัง หลง หลงจ๋า หลง หลงจ๋า โอ๊ย ข้อยอยากนอนตักแม่ ข้อยอยากนอนหนุนตักแม่เนาะ หลง อืม บัวสิโยนหยังมาอีกเบิ่งพี่น้อง เบิ่ง พู้น ลงฮอดพู้น อืม ลงไปตรวจสอบก่อนพี่บัวโยนหยังมาให้ คักนงคักแน่เนาะบัว เบิ่งสิโยนบักนัดมาแล้วเด้อพี่น้อง อืม เพี้ยนะ บ่ถือข้อยดอก เจ้าบ่รู้บ่ว่าบักนัดมันหนักน่ะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน รอบนี้เจ้าสิต้องเจอข้อยแท้ สิเอาหยังโยนมาอีกล่ะบัว ต้นกล้วยแล้วก็แล้วได้ รอบนี้คงจะเป็นขี้ดินล่ะ อืม นี่ เป็นจั่งใดล่ะ ข้อยซนก่อน เสามันแข็งแรงบ่ เสาได้มาตรฐานบ่ โอ๊ย ได้มาตรฐานอยู่หน่อยหนึ่ง ก็หลายเติบนั่นล่ะจ้ะ อืม ข้อยก็เล่นของข้อยดีดี เจ้าระวังเด้อ อืม เดี๋ยวหา หา หาแนวโยนใส่เจ้าก่อนจักหน่อย อืม ข้อยหล่อบ่ ก็หล่อหน่อยหนึ่ง แต่น้อยกว่าข้อยอยู่ นี่ รอบนี้เปลือกกล้วยสิมาบ่ อืม ข้อยซ้อมไว้ก่อน ข้อยรู้แล้วว่าเจ้าสิรู้ ข้อยก็เลยซ้อมไว้ก่อนจักหน่อยหนึ่ง เอาหลงเฮ็ดหยังนั่น อืม บัว อากาศมันเป็นจั่งใดกะว่ามื้อนี้ หือ ไหนเล่าอาการมาสิ <laughs> บ่ถูกข้อยดอก อืม บ่ถือข่อยดอกบัวเอ้ย โอ้ซ้ายดินแท้รอบนี้เพีย รอบนี้ก็ดินแท้อื้ออื้อลบได้ลบได้ บ่ถือกบ่ถือก บ่ได้แอมฉันดอกบัว อืม เจ้าคิดว่าเจ้าลบแม่นขนาดนั้นบ่พี่ไข่ย้อย บ่ได้ดอก อืม เจ้าต้องถือต้นบักนัดข่อยจักเทื่อหนึ่งเด้อพี่ กะซั้นข่อยบ่ยอมเด้ อืม บ่ได้ดอกต้นบักนัดก็บ่ได้ดอกเอาเปลือกกล้วยไปก่อนแล้วกัน เบิ่งเด้อพี่น้อง อืม คุณถือมาเต็มๆอุ้ย แม่นแฮงนี่ ที่ให้ถือข่อยแม่นบ่ บ่มีทางดอกบัว อย่าเด้ เดี๋ยวบ่ได้กินกล้วยเด้ อืม อย่าให้เจ้าเผลอเด้อพี่ไข่ย้อย หาก่อน เพีย เพียนะ ดินมาเต็มเต็ม หลบบ่ทันรอบนี้ อืม เอากล้วยให้ข่อยกินแหน่นะ จักหน่อยหนึ่งข่อยสิบ่ดื้อบ่ซนเลย ข่อยก็เป็นของข่อยแบบนี้ล่ะ อืมเบิ่ง ลงไปนั่งซ้อมเบิ่งอยู่พุ่นละเด้อ อืม พี่บัวโอ้ย อืมเผลอน้อยเดียว อ้าพี่น้องเผลอน้อยเดียวท้ายหลงอยู่ อืมเต็มเต็มเลยเบิ่ง อ้า เจ้าบอกแล้วข่อยบอกแล้วว่าเจ้าอย่าเผลอน่ะโยนไปใส่หอดป่าพอหืม หืม คักอีหลีเนาะบัวเนาะ มาบะ บ่ถึก แต่ดินวังนึงถึกเต็มเต็มเลย อืม อืมถือว่าข่อยชนะเจ้าแล้ว เจอ เจอดินของข่อยเป็นจังไดอืม เดี๋ยวฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเจ้าสิเจออีกรอบหนึ่ง อืม เต็มเต็ม เต็มเต็ม มา บักนัดน่ะโยนมาบ่ะ โยนมาบักนัดนั่น อืม มาแม่ มาแม่ อืม ข่อยบ่เงินจักเม็ด อย่าเด้ออย่าเด้อ อุ๊ยผู้ใดนั่น อืม เป็นไงล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าอย่าเผลอเด้อ คันเจ้าเผลอยามใด หืมข่อยก็ เบิ่งเบิ่งเบิ่งยังยังเดี๋ยว เจ้าอย่าเผลอก็แล้วกัน ข่อยก็รู้อยู่ ว่าเจ้าซอมเบิ่งข่อยอยู่ หาของมาแล้ว นี่ได้ของมาแล้วพี่น้อง อืม อืมบ่บ่ สำหรับคลิปนี้เด้อจ้ะไข่ย้อยก็ จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องไข่ย้อยร้อยวิวเด้อจ้ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้ไข่ย้อยเด้อจ้าตัวน้อยๆผอมๆบางๆร่างเล็กๆเด้อจ้ะ เอาบัว เสียงกันเร็ว เอาขอบคุณก่อนขอบคุณกันเร็ว ดังๆ กด Subscribe ให้แน่เร็ว กดแชร์ให้นำ อืมน่ารักเอาเสียงดังๆอีกรอบนึง ดังกว่านี้